ชาคริตสละฉายาพระเอกไม้เลื้อยถาวร อวดรถป้ายแดงที่สร้างเพื่อลูกเมีย ซึ่งล่าสุดชาคริตสละฉายาพระเอกไม้เลื้อยถาวร หลังอวดรถป้ายแดงคันใหม่น้ำพักน้ำแรงที่สร้างเพื่อลูกเมีย โดยงานนี้ชาคริตก็ได้โพสต์ภาพอบอุ่นและระบุข้อความว่า อยากจะโม้ว่าได้ Mitsubishi Xpander Cross มาขับ เลยขับไปลุยสวนจันทร์มาแหละ เอาจริงตั้งแต่เดินทางออกจากกรุงเทพจันทบุรี ที่นั่งสบายๆเลยนะ ไม่ปวดเมื่อยเลย ข้างในก็กว้างขวาง รองรับได้สูงสุด 7 ที่นั่ง ขนาดหยองยังเอาบ้านเข้าไปสร้างได้เป็นหลังเลยอะต่อ แถมยังต้องส่งมะพร้าวไปส่งลงอีก กะว่าจะเอาอีกคันหนึ่งมาขน แต่คุณพระมันขนหมดได้ภายในคันเดียว อยู่ในเมืองก็ขับเท่ได้ อยู่สวนก็ขับได้คล่องตัวสบายๆ อึดสมบุกสมบัน ตอบโจทย์ความเป็นรถครอบครัวสายลุย คันนี้มันน่าโดนใจพ่อจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ